สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์น่ารู้กับครูกิ่งวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะคะ เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของร่างกายของเรา อาหาร สารอาหาร และพลังงานนะคะ ประเภทของอาหารที่เราพบนะคะ ประเภทของสารอาหารที่เราพบในอาหารนะคะ จะประกอบไปด้วย หก ประเภท นั่นก็คือ หนึ่ง โปรตีน สอง คาร์โบไฮเดรต สาม เกลือแร่ สี่ วิตามิน ห้า ไขมัน และ หก น้ำนะคะ เราไปดูสารอาหารประเภทโปรตีนกันเลยค่ะ โปรตีนนะคะ เป็นสารอาหารที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อ และกระดูกนะคะ ส่วนมากจะพบในอาหารประเภท เนื้อ นม ไข่ ถั่ว นะคะ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ให้พลังงานแก่ร่างกาย และควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติค่ะ ต่อมาสารอาหารประเภทที่สองนะคะ นั่นก็คือคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตจะช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ให้พลังงานแก่ร่างกายในกิจกรรมต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพได้สุขภาพดีนะคะ คาร์โบไฮเดรตเราจะพบในอาหารประเภท ข้าว อ้อย แป้ง น้ำตาล เผือก และมันนะคะ อาหารพวกนี้นะคะ เราจะพบคาร์โบไฮเดรตอยู่นะคะ คาร์โบไฮเดรตช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อมาสารอาหารประเภทที่สามคือเกลือแร่ เกลือแร่ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง เกลือแร่ที่ร่างกายต้องการมีหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ฟอสฟอรัส ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน เหล็ก ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ไอโอดีน ช่วยป้องกันโรคคอพอก โซเดียม ควบคุมความสมดุลของน้ำใน และภายนอกเซลล์นะคะ เราจะพบเกลือแร่นะคะ ได้ในพวกผักต่างๆนะคะ หรือผลไม้ต่างๆ ต่อมาวิตามินค่ะ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยเสริมสร้างต้านทานโรคต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดีเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูประโยชน์ของวิตามินนะคะ วิตามินเนี่ยจะไม่ให้พลังงานแต่ร่างกายเราก็ไม่สามารถที่จะขาดได้นะคะ ชนิดของวิตามินเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือวิตามินที่ละลายในน้ำและวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ ต่อมาวิตามินที่ละลายในน้ำนะคะ จะพบวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หนึ่ง ป้องกันโรคเหน็บชา วิตามิน บี สอง ป้องกันโรคปากนกกระจอก วิตามิน ซี ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันหรือโรคลักกระปิดลักกระเปิด ต่อมาเรามาดูวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ วิตามินที่ละลายในไขมันจะประกอบไปด้วย A D E K นั่นเองค่ะ วิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาป้องกันโรคตาฟาง วิตามิน D นะคะ จะช่วยในเรื่องของกระดูกและฟันให้แข็งแรง วิตามิน E จะช่วยในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ วิตามิน K ช่วยในเรื่องของการแข็งตัวของเลือดนะคะ ต่อมาสารอาหารประเภทที่ห้านะคะ นั่นก็คือไขมัน ไขมันช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ และทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง และเป็นตัวละลายวิตามินบางชนิด เพื่อให้ร่างกายมีวิตามินและนำวิตามินไปใช้ประโยชน์ได้ดีนั่นเองค่ะ ก็อย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างไปนะคะ นั่นก็คือในส่วนของวิตามินที่ละลายได้ดีในไขมันนะคะต่อมาสารอาหารประเภทที่หกนะคะ นั่นก็คือน้ำ น้ำเนี่ยจัดว่าเป็นองค์ประกอบของร่างกายที่มีมากที่สุดนะคะ น้ำช่วยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆให้เป็นปกติ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์ต่างๆในร่างกายเราเลยนะคะ เด็กๆ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำเป็นเวลานานอาจทำให้เสียชีวิตได้ เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว เพื่อให้เพียงพอต่อการต่อความต้องการของร่างกายค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอขอบ